คำเตือนอย่าดูถ้าคุณมีภาระทางการเงินเพราะคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน วันนี้เรามา วันนี้ก็ช่วงเย็นๆเนาะเรามาเล่นเกมอื่นๆกันบ้างโอ้โห เกมนี้เสือสิงโตเชิดสิงโตเชิดปะเชิดสิงโตใช่ เราดูกันซิเดี๋ยวเรากดให้มันเป็น พิธีมงคลหน่อยเราก็เพิ่มเบ็ดไปประมาณสัก20แล้วก็ไปเลยครับผมซื้อ auto ไปนะครับดูซิจะได้เปล่า <sighs> ไม่ติดแฮะ รู้ฉันต้องเรียกไอ้คนนั้นมาให้เพื่อนมานี่หน่อยสิ ฉันมาแล้วฉันแกจะกดก่อนฉันอย่างนั้นเหรอฉันรับไม่ได้จริงแย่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  ช่างมันเถอะฉันกดแล้ว เห็นไหมแกมันดวงไม่ดีแกมันโง่แกมันดวงไม่ดีไม่น่ากดเลยแกน่ะ ฉันก็เดียวแกกันล่ะ ช่างมันฉันจะกดเอง เราเมื่อไหร่กันดีกว่าแล้วก็ไปเลยสัก100อ่ะ110ไปเลยลุย ถ้าจะไม่ดูว่าคนที่ดวงดีเป็นยังไงฉันน่ะเชี่ยวชาญด้านนี้สุดแล้วฮ่าฮ่าหาย แกมันก็แค่แกกลับไปเล่นแปะแมวมันแกไปเลยไป แกไล่ฉันอย่างนั้นเหรอนี่ช่องของฉันนะร่างใครสนว่าเห็นไหมติดแล้วเห็นไหมฮ่า ดูสิติดหนักไหนกันเชียว มาแล้วเป็นไงล่ะ สุดยอดเลย ดูสิดูสิ เสีย free spin อย่างนั้นเหรอ แย่อย่างมันก็ไม่ได้เยอะอะไรอ่ะดูสิ ลุย อู้ ฉันชอบเพลงเน่ฮะโอ้ awesome ใช้ได้นี่ ฝีมือของแกพัฒนาขึ้นจากครั้งก่อนนะโอ้ double อะไรอ่ะอะไรได้เยอะปะเนี่ย ดูสิดูสิโอ้สิงโตสองตัวแล้วโอ้ ฉันก็ไม่เข้าใจวิธีการนับของมันอะ ว้าวมาแล้วนี่แล้วฮ่าเข้ามาเลย ซูซี่สองตัวอยู่ตรงนี้ ยังไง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  เข้ามาเลยอีกสามรอบนี่มันจะหมดแล้วนะ โอ้ big win มันอะไรกันมันไม่บอกฉันเลยเหรอ แย่แย่โอ้ โอ้ big win อีกแล้ว แต่แกก็ไม่ได้กำไรเลยนะเอาจริง แกจะถึงแกจะ big win แต่แกก็ไม่กำไร ไม่นะ ฉันไปดีกว่า จีไม่สนใจหรอกแกหรอก <laughs> ทำฉันเสียเงินทำฉันเสียเงินแล้วก็จากไปอย่างนั้นเหรอแย่ว่ะคนอย่างนี้ไม่ควร เลยไม่ควรเลยไม่ควรเลยไป ก็ เราคนพอแค่นี้ดีกว่านะครับ มาที่วันนี้ต้องแพ้ดา พอลาไปก่อนขอบคุณครับ
ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ และฝากติดตามกันด้วยล่ะ บ๊ายบาย